ฉันก็เลยจะขอลากลับบ้านค่ะ
อืม ว่าแต่คุณจะลากี่วันล่ะ
1 เดือนค่ะ แล้วก็อีกเรื่องฉัน จะขอเบิกเงินล่วงหน้าสัก100,000 บาทอะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิลุง
เอ้า
ทำไมวันนี้มางานช้ายังไง นี่ก็ใกล้เวลาจะเปิดร้านแล้วนะ
พอดีว่าลุงอะไปธุระมาแหมพี่เบนตัวเองก็ช้าเหมือนกันแหละ
อืมช้าอะไรพี่มาตั้งนานแล้วพี่อยู่กะเช้า เนี่ยหิวกาแฟเลยแวะมาซื้อกาแฟหน่อยอ่ะ ไปขึ้นรถไปกับพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
อุ๊ยไม่เอาอะเกรงใจ เนี่ยใกล้ๆแค่นี้เองเดินเองก็ได้
ไม่ต้องเกรงใจขึ้นมาเหอะแดดก็ร้อนเหงื่อออกเดี๋ยวไม่สวยนะ
จริงด้วย
อืม
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
อืม
ไป ไปเลย
ไป
โอ้ยปั่นดีๆนะ
ถึงแล้ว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 
ถึงแล้วแต่ปั่นดีๆหน่อยดู
นี่
โอ้ย
ถึงแล้ว
โอ้ยเสียงตายนะเนี่ย
ขับเก่งอยู่แล้วบอกแล้วรถมันแรง
โธ่
ขับทุกวันอยู่แล้ว
อุ๊ยคุณอายสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมาสวัสดีอะไรเลย มัวแต่สวีทหวานกันอยู่นั่นแหละนี่มันกี่โมงแล้ว
นี่ยังไม่ถึงเวลาเข้างานของลุงเลยนะครับเดี๋ยวตั้ง10 นาทีอ่ะ
นี่แกไม่ต้องมาเถียงแทนมันเลย เข้างานก่อนเวลาเนี่ย กลัวเสียเปรียบบริษัทนะหรือไง มันจะตายได้ไงฮะ นี่ เขาเพราะว่าพวกแกคิดอยู่แบบนี้ไง ถึงได้เป็นได้แค่ยามกับเด็กเสิร์ฟ พวกถ่วงความเจริญ
คุณอายคะ พวกฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ว่าแต่คุณอายมี เรื่องอะไรเร่งด่วนชายหรือเปล่าคะ
แค่นั้นแหละ ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง จะได้ไม่มีใครมาว่าว่าเป็นพวกไม่มีการศึกษา เนี่ยยายลุง เดี๋ยววันนี้จะมีแขกมาจัดเลี้ยงที่ห้อง VIP เดี๋ยวแกเนี่ยไปทำความสะอาดที่ห้อง VIP 3ด่วนนะ แล้วก็ดูแลแขกเนี่ยอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ถ้าแขกคอมเพลนมาเนี่ยแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ฉันจะหักเงินเดือนแก
ได้ค่ะคุณอาย
ค่ะก็ไปสิ มายืนบื้อเป็นหมาหงอยอยู่ทำไมล่ะ
ค่ะ
จอกแล้วยังไม่เจียมตัว
ฮัลโหลจ้าน้ำมด มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ยาย ยายเป็นอะไร ได้จ้ะเดี๋ยวลุงจะไปลางานกับผู้จัดการนะคะ ค่ะฝากนะดูแลยายไปก่อนนะลุงจะรีบไป จ้าจ้า ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะคะน้ำมด
เข้ามา
สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ
เข้ามามีอะไร แล้วห้อง VIP 3เนี่ยทำความสะอาดเสร็จแล้วเหรอ
ยังค่ะ
ยังแล้วมาทำไม ไปทำความสะอาดต่อให้เสร็จสิ
คือว่า ยายของฉันไม่สบายหนักมากอะค่ะพอดีว่าจะต้องรีบเข้าห้องผ่าตัด อีกอย่างหนึ่งฉันจะต้องรีบไปเซ็นยินยอมเรื่องผ่าตัดยายนะจ๊ะฉันก็เลยจะมาขอลากับคุณไอซ์กลับบ้านสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
แล้วตอนนี้ใครดูแลอยู่ล่ะ
ฉันให้น้าข้างบ้านดูแลชั่วคราวอะค่ะ
ก็มีคนดูแลแล้วนี่ แกก็ให้เขาดูไปก่อนสิ หรือไม่ก็จ้างเขาก็ได้ ถ้าเธอกลับไปเนี่ย แล้วเธอจะไปช่วยอะไรเขาได้ฮะ และอีกอย่างเนี่ยนะ ที่ร้านเนี่ยก็ยิ่งคนน้อยอยู่ อีก2 คนก็ป่วย แล้วถ้าเธอลาอีกคนนึงเนี่ย ร้านไม่สกปรกตายเหรอ นี่ ถ้ากลับไปทำงานเนี่ยแหละ ฉันไม่ให้ลา
คุณอายคะ ฉันขอร้องนะคะฉันต้องรีบไปดูแลยายจริงๆอะค่ะยายฉันต้องรีบเข้าห้องผ่าตัดด่วนอีกอย่างหนึ่งฉันต้องเป็นคนเซ็นยินยอมนะคะคุณอายฉันขอร้องนะคะคุณอายค่ะ
แกนี่มันน่ารำคาญจริงๆเลย ฉันไม่ลา แค่เซ็นผ่าตัดเนี่ย ใครก็เซ็นได้ ไร้สาระ กลับไปทำงานต่อได้แล้ว
คุณอายคะฉันไหว้แล้วค่ะให้ฉันลาเถอะนะคะนะคะคุณอาย
นี่ ถ้าแกอยากลามากใช่ไหม ได้ งั้นแกก็ลาออกไปเลย แต่แกอย่าหวังนะ ว่าจะได้เงินเดือนแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าแกทำงานไม่ครบกำหนด ออกไปได้แล้ว น่ารำคาญ
ค่ะ
ลุงเป็นไรเปล่า
เป็นไรหรอกพี่
ร้องไห้ขนาดนี้บอกไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ มีอะไรบอกพี่ได้นะหรือ ระบายอะไรให้พี่ฟังก็ได้อ่ะ
คือยายของลุงอ่ะเขาไม่สบายหนักมากเลยอ่ะจะต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน อีกอย่างลุงอ่ะต้องเป็นคนไปเซ็นยินยอม แล้วลุงอยากกลับไปเยี่ยมยายอ่ะพี่ ยายเขาเลี้ยงลุงมา เลี้ยงลุงมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
แล้ว
ก็เหมือนแม่คนหนึ่งของลุงอ่ะ
ลุงทำไมไม่กลับไปหายายอ่ะหรือว่าติดอะไรเปล่า
ลุงก็อยากกลับอ่ะพอดี ลุงไปขอลาหยุดกับผู้จัดการผู้จัดการไม่ให้ลุงลา แถมยังบอกว่าให้ลุงลาออกไปเลยแล้วก็ไม่จ่ายเงินเดือนลุงอ่ะ
เอ้า พี่ว่าแบบนี้มันเกินไหมอะลุง ขนาดเดือดร้อนขนาดนี้ยังไม่ให้ไลน์อีกอะผู้จัดการเนี่ย
ช่างเขาเถอะพี่เขาจะทำอะไรกับเราก็ได้อะก็เขาเป็นถึงผู้จัดการนี่ เราจะทำอะไรได้เราไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว
งั้นเอางี้ลุง พี่ว่า ลุงกลับบ้านไปหายายดีกว่าเรื่องงานเนี่ยเวลาค่อยหาใหม่ ส่วนยายเนี่ยเรามีแค่คนเดียวนะ
ลุงก็อยากจะกลับ แต่ลุงจะกลับยังไงเงินลุงก็ไม่มี เงินที่เหลืออยู่อ่ะก็ไม่พอค่ารถกลับด้วย
อ่ะ นี่ลุง ถึงพี่จะมีไม่มากนะแต่ก็พอที่จะให้ลุงอะกลับบ้านไปหายายได้นะ อืม
ลุงขอบคุณพี่มากเลยนะ แค่นี้ก็พอค่ารถกลับไปถึงบ้านลุงแล้ว ส่วนเนี้ยลุงคืนให้พี่ไปซื้อข้าวกินนะพี่ เดี๋ยวเสร็จธุระเมื่อไหร่อ่ะลุงจะกลับมาตอบแทนบุญคุณพี่นะพี่เบน
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกลุง พี่ว่าลุงรีบกลับบ้านไปหายายดีกว่าแล้วพี่ก็ ขอยายหายไวๆนะ
จ้ะ ขอบคุณมากนะพี่เบน
อืมไปได้แล้ว ต้องร้องไห้แล้ว
ฮัลโหลจ้า อะไรนะ100,000จ้า ได้จ้าเดี๋ยวฉันจะรีบไป
เข้ามา
เออคุณแป๊ะคะ ฉันมีเรื่องจะรบกวนหน่อยอะค่ะ
มีเรื่องอะไรก็ว่ามา
คือลูกฉันไม่สบายค่ะต้องผ่าตัดด่วนฉันก็เลยจะขอลากลับบ้านค่ะ
ว่าแต่คุณจะลากี่วันล่ะ
1 เดือนค่ะ แล้วก็อีกเรื่องฉัน จะขอเบิกเงินล่วงหน้าสัก100,000 บาทอะค่ะ คือลูกฉันต้องผ่าตัดด่วน ต้องใช้เงินพอสมควรนะคะคุณแป๊ะ หรือว่าให้ฉันกู้ทางร้านก็ได้นะคะคุณแป๊ะแล้วก็ทยอยหักจากเงินเดือนฉันทุกเดือนได้เลยค่ะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ
ด้วยอำนาจที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะผมคงให้คุณลาได้แค่1 อาทิตย์เท่านั้นน่ะ ส่วนเรื่องที่คุณจะลา1 เดือนแล้วก็เงินอีก100,000 บาทผมคงไม่มีอำนาจมากพอขนาดนั้น คุณคงต้องไปคุยกับเจ้าของร้านเองอ่ะ
คุณแป๊ะฉันขอร้องนะคะช่วยฉันหน่อยนะคะ นะคะคุณแป๊ะฉันเดือดร้อนจริงๆอะค่ะ
ผมช่วยได้แค่พาคุณไปคุยกับเจ้าของร้านได้เท่านั้นเองแหละครับ ผมช่วยคุณได้เท่านี้จริงๆแต่ว่าเจ้าของร้านเขาเป็นคนจิตใจดี มีน้ำใจผมว่าเขาน่าจะช่วยเหลือคุณได้นะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้พนักงานทำความสะอาดห้อง VIP ทุกห้องนะครับ สรุปลูกค้ามา500ท่านใช่ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้วางใจร้านของเรา ขอบคุณครับ
ผมพาคุณอายมาหาท่านประธานแล้วนะครับ
เชิญเข้ามาเลยครับ
คุณอายครับ เชิญครับ
คุณ
ใช่ครับ ผมเองครับที่เคยเป็นยาม ขอบคุณนะครับที่ยังจำมันได้อะ เชิญนั่งก่อนครับ ผมอยากจะถามคุณว่าคุณสบายดีไหม แต่คงไม่ต้องถามแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนคุณบอกผมมาหมดแล้ว คุณแป๊ะเนี่ยเขาแจ้งผมมาว่า ลูกของคุณไม่สบายจะขอลางานเป็นเวลา1 เดือน แล้วก็จะมาขอเบิกเงินจากทางร้าน100,000 บาทใช่ไหมครับ ผมว่าคุณคงมีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันจำเป็นจริงๆ แล้วก็ฉันต้องขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะคะ คือ ฉันขอร้องนะคะ ช่วยฉันเถอะนะคะ ถ้าฉันไม่มีเงินก้อนเนี้ยลูกฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ฉันขอร้องนะคะ
เอาจริงๆเรื่องเก่าๆเนี่ย ผมลืมไปหมดแล้วนะครับ ผมไม่อยากจะช่วยคุณนะ แต่ผมว่าคุณคง ลองขอแฟนผมดีไหมครับ เขาน่าจะตัดสินใจได้ดีกว่าผมอะครับ
เบนคะ
ครับ
เห็นคุณให้เด็กไปบอกว่าจะมีเพื่อนเก่ามาหานี่คะ
ใช่ครับนี่ครับ
อ้าว คุณผู้จัดการอาย ฉันก็นึกว่าใคร เป็นยังไงมายังไงบ้างคะ ถึงได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านของฉันเนี่ย
หลังจากที่คุณออกไปยังไม่ถึงปีอะค่ะ ที่ร้านก็มีปัญหา ร้านก็เลยต้องปิดลง ฉันก็ตกงานนะคะ ด้วยความที่ฉันเนี่ยห่วงภาพพจน์ กว่าฉันจะคิดได้ ฉันก็ไม่มีเงินจะกินแล้วอะค่ะ แล้วอีกอย่าง ชีวิตฉันเนี่ยก็เคยทำงานแต่ร้านอาหาร ฉันก็เลยมาสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟอะค่ะ คุณลุงคะ ฉันขอร้องนะคะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ คือฉันจำเป็นจริงๆอะค่ะ นะคะ ที่ผ่านมาฉันขอโทษนะคะ ฉันขอร้องนะคะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ
ช่างมันเถอะค่ะ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยฉันลืมมันไปหมดแล้วค่ะ ฉันว่ามันดีซะอีกนะคะ มันเป็นแรงผลักดันให้ฉันอะ มีทุกวันนี้ได้อะ
เออคุณลุงครับ พอดีว่าคุณอายเนี่ย ลูกเขาไม่สบายต้องผ่าตัดนะครับ เลยจะขอลางานเป็นเวลา1 เดือน แล้วก็จะขอเบิกเงินล่วงหน้าจากทางร้าน100,000 บาทครับ คุณว่าไงครับ
ฉันขอร้องนะคะ ช่วยฉันเถอะนะคะ ลูกฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะนะคะ
เห็นไหมล่ะคะคุณอาย คนเราเนี่ย มันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้าง ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกค่ะคุณอาย ทีนี้คุณอายคุณรู้หรือยังคะว่า ต้นทุนชีวิตคนเราอ่ะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะคุณอาย อยู่ที่เราอ่ะจะได้รับโอกาสหรือว่าให้โอกาสเขาหรือเปล่า ฉันถามคุณตรงๆนะคะคุณอาย คุณทำกับฉันขนาดนี้ ถ้าคุณเป็นฉัน คุณจะให้ฉันลาไหม
ให้ลาค่ะ
ก็แสดงว่าคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมคะคุณอาย
ค่ะ
คุณแป๊ะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณแป๊ะเนี่ยทำใบลาให้คุณอาย1 เดือนนะ แล้วก็พาคุณอายไปฝ่ายการเงิน เบิกเงินส่วน100,000 บาทให้คุณอายนะคะ บอกว่าเป็นโบนัสจากฉัน
ได้ครับ
คุณอายคะ เงิน100,000 บาทเนี่ย ฉันให้คุณถือว่าฉันช่วยเหลือลูกคุณแล้วกันนะคะ
ฉัน ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ลุกขึ้นมาเถอะครับ
เดี๋ยวคุณแป๊บพาคุณอายไปฝ่ายการเงินได้เลย
ได้ครับเชิญครับคุณนาย
คุณลุงครับ คุณไม่โกรธเขาเหรอครับเขาทำคุณขนาดเนี้ยแล้วคุณยังไปช่วยเขาอีกอะ
ลุงก็โกรธนะคะ แต่ถ้าลุงไม่ช่วยเขามัวแต่โกรธแต่แค้นแบบเนี้ย ฉันก็คงไม่ต่างจากเขาหรอกเบน ถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยใครสักคนเนี่ย เราก็ควรช่วยคนที่เขาลำบากจริงๆ
เสื้อผ้าจ้า เสื้อผ้าสวยๆเลยนะจ้า ลูกค้าเอ้ย ไปไหนกันหมดวะเนี่ย เสื้อผ้าสวยๆเลยจ้า ขายดีขายดีนะวันนี้เนี่ย
ขอให้ขายดีๆปังๆ
ขอให้ขายดีๆปังๆนะจ้าวันนี้เนี่ย เสื้อผ้าสวยๆเลยนะจ๊ะลูกค้า
ขอดูก่อนนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็สวยนะจ๊ะลูกค้าซื้อไปให้สามีค่ะ
เสื้อผ้าตัวนี้เท่าไหร่จ๊ะ
1,590 บาทจ้า
ฮะ1,500นี่แม่ค้า แพงไปหรือเปล่าจ๊ะ เนื้อผ้านี่ของมือสองปะเนี่ย
นี่จะมามือทรงมือสองอะไรกันจ๊ะ ร้านของฉันเนี่ยนะ ขายเสื้อผ้ามือหนึ่งแท้ๆเลยนะ ถ้าไม่มีปัญญาซื้อนะ ก็เชิญออกไปจากร้านฉันเลยจ้ะ
อ้าว
ลูกค้าของฉันเนี่ยมีอีกเพียบ
นี่แม่ค้า ฉันแค่ถามแม่ค้าดีๆนะไม่ปากเสียอย่างเงี้ยฮะ ปากอย่างเงี้ยระวังจะไม่มีลูกค้านะเสื้อผ้าอะไรก็ไม่รู้สวยก็ไม่สวยฉันไม่ซื้อหรอก ปากอย่างเงี้ยระวังจะไม่มีลูกค้านะจ๊ะ
ทำไมจ๊ะทำไมจ๊ะ ไปเลยจ้ะ ไม่ง้อหรอก ต้องมาอีกนะคนอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆ
อะไรล่ะ
ทำไมไปพูดกับลูกค้าอย่างนั้นน่ะแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่า เสื้อผ้าร้านเราเป็นเสื้อผ้ามือสองอะ
นี่ถ้ามึงไม่พูดนะก็ไม่มีใครรู้หรอก มึงอะต้องพูดเลย
พูดอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลยก็ถามเฉยๆเอง
แค่นั้นจบ ก็ไม่ต้องพูดไง
อารมณ์เสียทำไมเนี่ย
ถ้าพูดไปเดี๋ยวเขาก็รู้หมดเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยช่วยกันทำมาหากินดีกว่า
ก็ช่วยอยู่นี่ไงนี่จัดของอยู่นี่ไง
เออมึงก็ทำไปสิ
อะไรวะ
ไม่ทำอีกนะช่วยเหลือกูหน่อย
ขายครับขายครับขายครับ เอาพี่ครับเชิญด้านในก่อนครับดูก่อนได้เลยครับ
ครับครับ
ผมดูเต็มที่ได้เลยครับ เสื้อผ้าสวยๆครับพี่เพิ่งมาเลยครับ ชอบป่ะครับพี่
ครับลายสวย
นี่ ครับอันนี้งานดีเลยครับพี่เนี่ยเพิ่งมาจากเกาหลีเมื่อเช้าเลยงานเกาหลีเลยเนี่ยเพิ่งลงเรือมาจากเกาหลีเลยเมื่อเช้านี่เลยผมเพิ่งขับรถไปรับมาที่ท่าเรือเลยพี่ ล่องใส่เรือมาเลยพี่
ตัวเท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้ ถ้าพี่ชอบจริงๆอ่ะผมให้พี่1,000แล้วกันครับพี่
ฮะ
เฮ้ยพี่ไม่แพงพี่ขึ้นไปดูในห้างได้เลยเนี่ยตัวนี้นะถ้าขึ้นห้างนะ 3,000 กว่านะครับ
โอ้ ของมือสองวะเนี่ยพี่
เฮ้ยพี่ของขึ้นห้างของใหม่ๆอย่างนี้มันจะมือสองอะไรกันพี่ ร้านผมอะไม่ขายมือสองแน่นอน พี่รับประกันเลย จริง
เออ อืม
เฮ้ยพิเศษสุดแล้วพี่ราคาไม่ได้บอกผ่านอะไรเลยพี่เน็ตสุดๆแล้ว
ถ้าผมซื้อสองตัวพี่ลดให้หน่อยได้ปะ
สองตัวเหรอ โอ้ตัวนี้นี่งานรุ่นเดียวกันเลยนะครับถ้าพี่เอาสองตัว อย่างนี้ผมพิเศษให้พี่เลยแล้วกัน เอาไป1,900เลยครับพี่
โอ้โหพี่อีกหน่อยดิ
เฮ้ย พี่ราคานี้มันผมไม่ได้บอกผ่านเลยนะพี่ผมเน็ตสุดๆแล้ว ผมได้กำไรนิดหน่อยเองได้กำไรไม่ถึงร้อยเลยมั้งพี่เนี่ยแต่ละตัวเนี่ย จริงแล้วนี่ของใหม่เลยพี่ของรุ่นใหม่เลยนะเนี่ย
อืม
จริงกำลังฮิตกันเลยครับพี่
โอนได้ไหมพี่
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมให้พี่สแกนเลยแล้วกัน นะครับ โอเคเงินเข้าแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับโหสวย
ครับ
เชื่อผมงานเกาหลีพี่ใส่แล้วหล่อเลยเนี่ยโหเข้าเป๊ะเลย สุดยอดพี่ โอ้เห็นไหมโคตรหล่อพี่
ครับผม โอเคครับรบกวนพี่ใส่ถุงให้ผมหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ครับ จิมครับ
ครับ
เหมือนเดิมพี่
ครับผมเชิญนั่ง
ได้ครับ พี่โด่งว่ะ พี่โด่งสวัสดีครับ
เอาไอพี นี่แกจำฉันไม่ได้เหรอทำไม ฉันดูดีขึ้นเหรอ
พี่ไม่ได้เจอกันตั้งนานแต่กลับมารอบนี้นี่ดูดีทรงเสียจับเลยนะพี่
แล้วแกทำอะไรสบายดีเหรอ
ก็เหมือนเดิมเลยพี่แล้วพี่อะสบายดีป่ะ
ก็สบายดีแหละแต่ตอนเนี้ยฉันทำธุรกิจเสื้อผ้ามือสอง แต่ตอนนี้ฉันไม่ทำเองหรอกฉันมีคนทำแทนละ
รวยแล้วนี่เป็นเจ้าของไม่ต้องทำงานสั่งลูกน้องอย่างเดียวเจ๋งอ่ะ
เอ๊ะ ว่าแต่เสื้อที่แกใส่เนี่ยฉันคุ้นๆว่ะ ฉันนำเข้ามาสองตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ร้านฉัน และอีกตัวขายให้ร้านคุณตองไป แกไปได้มาจากไหนอ๋อ
ตัวนี้เหรอพี่ ผมก็ซื้อร้านตองเสื้อผ้านั่นแหละ
เอาเฮ้ย ร้านคุณตองกับคุณไม้ใช่ไหม สองคนเนี่ยเป็นลูกค้าประจำฉันเลยนะ
จริงเหรอ
ว่าแต่แกเนี่ยก็ชอบเสื้อผ้ามือสองกันนะ
ฮะ อะไรนะพี่เสื้อผ้าอะไรนะ
ก็ที่แกใส่เนี่ยเป็นเสื้อผ้ามือสองฉันขายให้เขาไปตัวละ100-200เองนะเว้ย
ฮะ
เออ
เฮ้ยพี่ เสื้อตัวนี้ผมไปซื้อร้านเขาเขาขายตัวละพันผมซื้อมากับอีกตัวนึงอ่ะผมต่อเขาเหลือ1,900ใช่เหรอ
ตัวที่ใส่นี่เหรอตัวละพัน เฮ้ย แบบนี้ไม่ได้นะเว้ย มันเอาเปรียบลูกค้ากันเกินไปน่ะ ฉันต้องไปบอกเขาละ
เอาเปรียบผมนี่แหละพี่ เขางอกเลยกู
แล้ว ซื้อมาได้ไงวะ
อย่าถาม เอ๊ะตัวละพัน
จ้ะสวยๆ เว้ย เว้ย เสื้อผ้าค่ะลูกค้า
จ้า เดี๋ยวเลือกดูก่อนนะจ๊ะ
จ้า
เชิญครับ
อืมอุ๊ย น้อง
ก็สวย
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้1,200 บาทจ้ะป้า
อืมแพงไปหรือเปล่าคะเนี่ย พี่ซื้อที่อื่นแค่200เองนะ
โหยร้านอื่นที่ขาย200น่ะมันก็แค่เป็นเสื้อผ้ามือสองเองเหรอจ๊ะป้าแต่ร้านฉันเนี่ยนะเสื้อผ้ามือหนึ่งทั้งนั้นเลยแล้วก็ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาด้วยนะจ๊ะ
จริงเหรอ
ใช่จ้า
ป้าป้าอย่าไปซื้อนะป้า ร้านเนี้ยมันขี้โกง
อ้าวเหรอ
มันรับเสื้อผ้ามือสองมาราคาไม่เกิน200หรอกมาขายตัวเป็นพัน
จริงเหรอ
เฮ้ย พูดจาไม่พ่อยอ่ะ เดี๋ยวโดนหมิ่นประมาทนะเว้ย
เอาแจ้งเลยกล้าก็แจ้งเลย
อ้าวได้ไม่ต้องท้า
ฉันขอยืนยันอีกเสียงค่ะ ว่าร้านเนี้ยขายเสื้อผ้ามือสองจริงๆเพราะว่าฉันอะไปสืบข้อมูลมาหมดแล้วว่าร้านเนี้ยขายเกินจริง
อ้าว
เกินราคาค่ะ
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ครับ ผมก็ขอยืนยันอีกคนครับ แล้วเสื้อผ้าที่แขวนอยู่ข้างบนนะครับรับมาจากผมเอง ผมส่งในราคา200เองอะ
นี่ พวกแกสุ่มหัวกันมาแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เฮ้ย
อะไร
พี่ทำอะไรทำอะไรฮะห้ามถ่ายนะผมไม่ให้ถ่ายนะ
ฉันก็จะประจานพวกแกสองคนไง
เดี๋ยวโดนหมิ่นประมาทนะหยุดเลยหยุด
สองคนนี้ขี้โกงนะคะทุกคน
เฮ้ยหยุด
ถ้าใครเดิน
ให้มึงถ่าย
หยุดเลยนะ
ผ่านมาแถวนี้
ให้มึงถ่าย
หยุดเลยนะ
ไอ้ร้านขี้โกง
ระวังตัวกันด้วยนะคะ
เนี่ยครับรับเสื้อผ้ามือสองมาแล้วมาหลอกขายเป็นมือหนึ่งครับนี่ครับหน้าตาเจ้าของ
เออใช่
เฮ้ย
ร้านครับนี่ครับ
หยุดเลย
อย่าเลยนะ
นี่ครับ
ดูหน้าตากันไว้นะคะทุกคน
แก เลิกขายเลยนะเลิกขายนะ
ดูหน้าตาไว้นะคะ
เฮ้ยอยากโดนหมิ่นประมาทเหรอวะ
เอ้ย
หยุดถ่าย
ไปแล้วเว้ย
พี่เราจะทำไงกันดีอะพี่
นี่ครับดูหน้าไว้เลยครับดูหน้าไว้นะครับที่หลังจะเข้าร้านมันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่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 
อย่านะแกอย่านะเฮ้ยเฮ้ย แก
บอกแล้วไงว่า ลูกค้าเขาจะรู้อ่ะ
ทำไมลูก
จะทำมาหากินยังไงทีเนี้ยฮะ
ก็แกไม่บอกฉันเนี่ยเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพูดมาเลยนี่หลักฐานทั้งนั้น
บอกแล้วจะไปโกงลูกค้าโถเอ้ย
หยุดเลยนะหยุดถ่ายเลยนะไม่งั้นโทรศัพท์แกแตกแน่
เฮ้ยหยุด